ครับผมวันนี้ผมเกษตรแดนใต้มาอัปเดต ทุเรียนเสียบข้างของผมนะครับ เมื่อ 55 วันที่แล้วที่ ผมเกษตรแดนใต้ได้ทำการสาธิตการเสียบข้าง ให้คุณผู้ชมได้รับชม เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ 55 วันที่แล้ว คุณผู้ชม ย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ ครับ หลังจาก 55 วัน การเสียบข้างของเราก็ เป็นดังภาพที่เห็นนะครับ คุณผู้ชม นี่นะครับ การเสียบข้างนี้ หากเราเสียบติดแล้ว เราก็ ตัด ยอดด้านบนออกนะครับ เพื่อให้เขาได้ดึงสารอาหารมาเลี้ยงต่อไปนะครับ จะเริ่มเติบโตได้สวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม 55 วันหลังจากที่ผม เสียบข้าง ต้นทุเรียนนะครับ อันนี้คือการสาธิตนะครับ เดิมทีเราต้องมีต้นกล้า ที่ว่าเพาะขึ้นมาต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นต่อไปเลยนะครับ นี่ครับต้นที่สองนะครับ ต้นเสียบข้างของเรานะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เดี๋ยวหลังจากนี้อีกเดือนนึงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกทีนึงนะครับ การเสียบข้างอย่างนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ หากถ้าเราเสียบไม่ติดนะครับ เราก็สามารถเสียบได้เรื่อยๆนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ไม่ติดไม่เป็นไร วันหน้าเราก็เสียบต่อนะครับ มันต้องติดสักวันหนึ่งนะครับ โดยวิธีการก็ตามที่ คุณผู้ชมได้ชมคลิปก่อนหน้านี้นะครับ หรืออาจจะเป็นคลิปของท่านอื่นๆก็ได้นะครับ เขาก็มีการแนะนำไว้ ตลอดนะครับ อันนี้นะครับ ต้นที่3ของเรานะครับ ยอดเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ เป็นเม็ดข้าวสารนะเห็นไหมครับ อีกไม่นานก็คงจะโตใหญ่เหมือน สองต้นแรกนะครับ ผมวันนี้มาอัปเดต คลิปเพียงสั้นๆเท่านี้นะครับ วันนี้ผมเกษตรแดนใต้ก็ ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเกษตรแดนใต้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าหากมีคลิปอะไรดีๆผมก็จะนำ มาเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกๆท่านต่อนะครับ ครับวันนี้ ผมเกษตรแดนใต้ก็ขอขอบคุณ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับและขอสวัสดีครับ